สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Vine O Grow อีกเช่นเคย คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับบอนสีนะครับ ราชินีแห่งไม้ใบ เรียกได้ว่าซื้อเข้ามาไม่หยุดเลยอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับบอนสีที่ซื้อมาใหม่นะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ผมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะครับ ผมสำหรับต้นนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าวิมานรักนะครับสำหรับบอนสีวิมานรักนะครับ ผมเป็นบอนสีที่เลี้ยงโตช้ามากๆนะครับ ผมก็เหมาะกับสายสะสมนะครับ ไม่เหมาะกับสายที่เลี้ยงแล้วจะไปจำหน่ายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโตช้าแล้วก็ให้หัวเล็กนะครับ วิมานรักเป็นบอนใบยาวนะครับ ผมนี่สังเกตว่าหูใบจะฉีกถึงสะดือนะครับ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะยังดูไม่สวยนะครับ ผมแต่วิมานรักเนี่ยถ้าโตไปแล้วนะครับ คือเขาเต็มฟอร์มเนี่ยก็พื้นใบของเขานะครับ จะออกสีชมพูชมพูนะครับ ผมสวยมากเลยนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าวิมานรักเนี่ยเขาโตช้านะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับ ก็จัดเป็นไม้หายากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมมากันที่ต้นถัดไปนะครับผมโอ้โหสำหรับต้นนี้นี่เมื่อปีหกสี่นี้เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ร้อนแรงมากๆนะครับ จัดเป็นไม้แรเลยนะครับ ราคาสูงมากๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ราคากลับมาน่าสะสมแล้วนะครับผมสำหรับบอนสีต้นนี้ก็คือ บอนสีชื่อว่านพเก้านะครับสำหรับนพเก้าต้นนี้ผมก็ซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าสะสมนะครับผมสำหรับนพเก้าอ๋อแล้วผมลืมบอกไปนะครับ ผมสำหรับบอนสีวิมานรักต้นเมื่อกี้นะครับ ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจนะครับผมกลับมาที่นพเก้ากันต่อนะครับผมสำหรับนพเก้าเป็นบอนใบยาวนะครับ หูใบฉีกถึงสะดือ แล้วก็นพเก้าเขาจะเป็นไม้ด่างนะครับ ผมจะมีด่างขาวด่างเหลืองนะครับ ผมสำหรับต้นนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ แต่ว่ากล้องผมมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับสำหรับบอนสีที่ผมซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะมีวิมานรักนะครับห้าร้อยบาทที่ซื้อมานะครับ แล้วก็นพเก้าซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะครับผม ผมมีบอนสี อีกต้นหนึ่งนะครับมาให้ดูก็คือเป็นบอนสีที่ เรียกได้ว่าเป็นบอนสีพื้นบ้านนะครับผมแทบจะมีทุกบ้านเลยก็ สำหรับบอนสีต้นนี้ก็คือบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผม อันนี้เป็นบอนใบไทยนะครับเพราะว่าหูใบฉีกไม่ถึงสะดือแล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้นะครับผมไม่ต้องเอาเข้าไปในตู้นะครับ เขาเป็นไม้ที่แข็งแรงนะครับผมเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆครับผมก็ มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวต้นไม้ที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ ผมอยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ บอนสีอยู่นะครับก็ บางต้นเนี่ยครับเขาอาจจะมีราคาสูงนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมถ้าเกิดเขามีจำนวนเยอะๆนะครับราคาของเขาก็จะ ลดลงมานะครับเป็นไปตามกลไกก็เอาราคาที่เหมาะสมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม